มาจ้ะพี่น้องจ้ะ ซัมเมอร์หมดไปนะคะ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ก็ยังมีอยู่นะคะ ยังมีอยู่ <laughs> เนี่ย <laughs> แต่ว่าก็ฤดูหนาวเข้ามาแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ฤดูหนาวเข้ามาแล้ว เราก็จะพาเดินเที่ยวกับฤดูหนาวนะจ๊ะ นะจ๊ะ พาเดินเที่ยวกับฤดูหนาวจ้ะ โอ้โห นี่ต้นไม้ งามบ่ งามบ่ รั้วบ้านเขาแหละ เราก็จะเดินไปเรื่อยๆ นะจ๊ะ นะจ๊ะ สวยมากพี่น้องจ๋า ลายบ่น้อ สั่นบ่น้อ ฝนตก เอ้ย ไม่ใช่ฝนตกสิ หิมะตกเยอะมากวันนี้ ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะ แต่ก็ไม่ถึงกับไอ้นั่น แต่ก็ถือว่าเยอะนะ เพราะวันเดียวเองอะ หาย <laughs> เพราะว่ามันเป็นวันเดียวเองนะ มันตกนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่ นี่รถทำกวาดหิมะก็มาทำงานนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ทำงานตั้งแต่เช้าตรู่เลย เนี่ย หน้าบ้านใครเขาก็ต้องกวาดเองนะจ๊ะ เห็นไหมนะ เขากวาดนะ เขากวาดหน้าบ้านใครหน้าบ้านมัน อันนี้มันเป็นหอพักเนาะ มันเป็นบ้านรวมอะ เป็นบ้านอะไร เขาเรียกว่าบ้านอะไร เนี่ย ถ้าเป็นเจ้าของเดียวเขาก็จะมากวาดอย่างนี้จ้ะ นี่คือเจ้าของเดียวนะ อันนี้เจ้าบ้านนะ เจ้าบ้านเขาก็จะกวาดตรงนั้นนะ เนี่ย เห็นไหม เขากวาดนะ โอ้โห นี่จะให้ดูอะไร มา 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 งามบ่จ้า ความสวยความงามนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ไม่อยากจะบอกเลยนะจ๊ะ ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งจ้า <laughs> ปีหนึ่งก็มีสี่ฤดูใช่ไหม <laughs> งามขนาด งามขนาด โอ้ย ดูในโทรศัพท์งามบ่ แต่ถ้าดูตาเปล่านี่งามมากเลยนะ งามงาม อื้อหือ มันเกาะกิ่งไม้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า มันเกาะกิ่งไม้นะ จะเป็นใบหิมะก็แล้วกัน <laughs> ใบไม้มันไปแล้ว เหลือแต่ใบหิมะเนาะบัดนี้เนาะ เบิ่งข้างล่างพี่น้อง สวยงามตระการตาเด้ เนาะ ว่าไหมจ๊ะพี่น้องจ๋า เห็นด้วยไหม เห็นด้วยไหม เห็นด้วยก็ยกมือขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดซับสไครบ์ด้วยนะคะ ถ้าเห็นด้วยนะคะ ทุกท่านจ๋า ดูต้นไม้สิ เราชอบดูต้นไม้ แต่เวลาหิมะมันเกาะมันสวยมาก เห็นไหม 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 หิมะเกาะแล้วสวยมาก เห็นไหม งามนะ งาม สุดตระการตาเลยแหละ สุดตระการตา มันก็สวยอีกแบบนึง จะหาเดิน เดินไปเรื่อย ใครจำได้ไหมต้นนี้เนี่ย ใบไม้เปลี่ยนสีนะต้นนี้นะ อันนี้ไม่เปลี่ยนสีแล้ว หิมะมาแล้วจ้ะ หิมะมาแล้ว นี่ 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 โอ้ สวยงาม สวยงาม สวยอีหลี สวยอีหลี สวย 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 เราจะข้ามถนนนะคะ ดูรถก่อนจ้ะ เพราะเราไม่ได้ข้ามตรงที่มันน่าข้ามนะจ๊ะ โอ้โห มีแดดนะ มีแดดนะ แต่หนาวนะจ๊ะ มีแดดแต่หนาวจ้ะ โอ้ย ถนนทางเดิน ถนนทางเดิน <laughs> เต็มไปด้วยหิมะนะจ๊ะพี่น้องจ้ะ งาม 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 ตี ดูใบต้นคริสต์มาส ต้นคริสต์มาสนะคะ งามอีหลีอีหลอเด้อพี่น้องจ้ะ โอ้ย โอ้ย เย็น โอ้ย เย็น เฮโรบอยไหม เฮโรบอยใส่ไหมจ๊ะ โอ้ย เย็น เย็นเย็นพี่น้องจ้ะ สวย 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 นี่ นี่ ดูสิ ดูสิ <laughs> เป็นแท่งๆ เลย เป็นแท่งๆ เลยจ้า โอ้โห ธรรมดาที่ไหนตรงเนี้ย มันย้วยมาตรงถนนเลยเนี่ย เพราะมันหนัก มันหนักหิมะ มันก็มาตรงถนนเลยเด้พี่น้องจ๋า เห็นไหม นี่ก็เริ่มปอยแล้วนะ เมื่อเช้า โอ้โห เพิ่งจะหยุดอะ เพิ่งจะหยุด เพิ่งจะหยุดไป เอาแค่นี้แหละน้องเนาะ น้องพี่บาย บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า จุ๊บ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 